ตายภายในวันเดียว โสรัจจะนวลอยู่ ย้อนคำทำนายโควิด สิบเก้า สะเทือนโลก สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ นี่คือรายการนานาจิตตัง วันนี้เราจะมาเล่าคำทำนายของโหรโสรัจจะนวลอยู่ เจ้าของฉายานอสตราดามุสเมืองไทย ที่ท่านทำนายไว้เมื่อตอนปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันนะครับ โหรท่านนี้พูดถึงคำทำนายประเทศไทยดวงเมือง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โควิดจะร้ายแรงขึ้น จนสามารถฆ่าคนได้ภายในวันเดียว ในช่วงเวลานั้น คำทำนายกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ ตัดทอนกำลังใจ โหรทายแต่เรื่องร้าย แต่เมื่อเวลาผ่านไป คำทำนายดูคล้ายจะเป็นเรื่องจริงเข้าไปทุกที อย่างไรก็ตาม ทั้งหมดเป็นเพียงคำทำนายตามหลักโหราศาสตร์ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนักกว่าปีที่ผ่านมาเยอะ ประเทศไทยก็กระทบเยอะ ผมทำนายตามดวงนะครับ มันเป็นโรคโควิด สิบเก้า นี่แหละ แต่สายพันธุ์เป็นสายพันธุ์ใหม่ เราจะเริ่มเจอต้นปี อาจจะเริ่มมาจากต่างประเทศ ตอนเจอใหม่ๆ อาจจะยังไม่รุนแรงอะไร แต่อีกสักพักหนึ่งจะรุนแรงขึ้น เมื่อพิธีกรถามต่อว่า โควิดสายพันธุ์ใหม่จะรุนแรงมากน้อยแค่ไหน คำตอบของอาจารย์โสรัจจะอาจทำให้เราเข่าอ่อน เราประมาทไม่ได้ วัคซีนที่เราจะพบก็รักษาไม่ทัน เพราะสายพันธุ์ใหม่เกิดขึ้น ถ้าระบาดมาจริงๆ เป็นสายพันธุ์ที่สามารถฆ่าคนได้ภายในช่วงวันเดียว มันอาจเป็นเชื้อที่ไม่ต้องสัมผัส มันมาตามอากาศ มาตามสายน้ำ หรือแม่น้ำลำคลอง สามารถติดต่อกันได้แม้เราอยู่ไกลกันมากๆ ก็สามารถติดโรคกันได้ แม้สถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด ไม่ว่าอย่างไรย่อมมีทางออกเสมอ ซึ่งในทางโหราศาสตร์นั้น นอสตราดามุสเมืองไทยกล่าวว่า คนไทยของเรานี่แหละ อาจจะค้นพบยาสมุนไพรเก่าแก่โดยแพทย์ บังเอิญสมุนไพรที่ว่านี้นำมาทดลองร่วมกับยาสมัยใหม่ อาจทำให้โรคหายไปได้ แต่ใช้เวลาอีกเป็นปี ดังนั้นในช่วงเวลาที่ยาวนานอาจมีการสูญเสียเกิดขึ้น และคงเป็นคำถามที่ทุกคนคาดหวังคำตอบ แม้จะเป็นเพียงคำพยากรณ์ อาจารย์โสรัจจะนวลอยู่เผยชัดเจนว่าช่วงเวลาตามดวงดาว คาดการณ์ว่าจะเป็นช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่จะมีสายพันธุ์ใหม่ที่มันร้ายแรงกว่ามาแทนที่ อาละวาดฆ่าชีวิตและเปลี่ยนชีวิตผู้คนอาจจะถึงปลายปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม อย่าเพิ่งตกใจนะครับ มันเป็นเพียงการทำนายตามดวงดาว มันอาจจะไม่เกิดก็ได้ อาจจะทำนายตรงเกินไป มันอาจจะมีอะไรที่อ่อนกว่านั้น หรือมีอะไรมาช่วยเราได้ แต่อย่าประมาทดีที่สุด หมอดูผู้นี้ก็ได้ย้ำทิ้งท้ายไว้ จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และคลิกที่ลูกกระดิ่งเพื่อไว้แจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางแอดมินนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดี